บุคคลที่มีเชื้อเหลือแต่พ้นทุคติ สมัยหนึ่งในเวลาเช้าท่านพระสารีบุตรครองจีวรถือบาตรเข้าไปบิณฑบาตในนครสาวัตถี ท่านเห็นว่าเวลายังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาต จึงแวะเข้าไปในอารามของพวกปริพาชกอัญญเดรถี ได้ทักทายปราศัยกันพอสมควรแล้วจึงนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ก็ในสมัยนั้นพวกปริพาชกเหล่านั้นกำลังนั่งประชุมสนทนากันว่า บุคคลใดใครก็ตามที่ยังมีเชื้อเหลือ ถ้าตายแล้วย่อมไม่พ้นจากนรกไม่พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน ไม่พ้นจากเปรตวิสัย ไม่พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต ท่านพระสารีบุตรไม่ยินดีไม่คัดค้านถ้อยคำที่ปริพาชกอัญญเดียรถีเหล่านั้นกล่าว แล้วลุกจากที่นั่งไป โดยคิดว่าจะรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาค ครั้นกลับจากบิณฑบาตภายหลังอาหารแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทูลถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า สารีบุตร ปริพาชกอัญญเดียรถีบางพวกโง่เขลาไม่ฉลาด จะรู้ได้อย่างไรว่าใครมีเชื้อเหลือหรือไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตรบุคคล9จำพวกนี้ที่มีเชื้อเหลือเมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรกพ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัยพ้นจากอบายทุคติและวินิบาต9จำพวกอะไรบ้าง คือ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอันตราปรินิพพายีเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป สารีบุตรนี้บุคคลจำพวกที่หนึ่งที่มีเชื้อเหลือเมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรกพ้นจากกำเนิดเดรัจฉานพ้นจากเปรตวิสัยพ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตรอีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอุปหัจจะปรินิพพายีเพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป สารีบุตรนี้บุคคลจำพวกที่สองที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรกพ้นจากกำเนิดเดรัจฉานพ้นจากเปรตวิสัยพ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอสังขาระปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่สามที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นสสังขาระปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่สี่ที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไป สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่ห้าที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นสกทาคามี เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะเบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่หกที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นเอกพีชี เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป จะมาสู่ภพมนุษย์นี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่เจ็ดที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นโกลังโกละ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป จะท่องเที่ยวอยู่ 2 ถึง 3 ตระกูลเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่ 8 ที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา บุคคลนั้นเป็นสัตตคตุปรมะ เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป จะท่องเที่ยวอยู่ในเทวดาและมนุษย์7 ครั้งเป็นอย่างยิ่ง แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สารีบุตร นี้บุคคลจำพวกที่9ที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร ปริพาชกอัญญเดียรถีบางพวกโง่เขลาไม่ฉลาด จะรู้ได้อย่างไรว่าใครมีเชื้อเหลือหรือไม่มีเชื้อเหลือ สารีบุตร บุคคล9จำพวกนี้แลที่มีเชื้อเหลือ เมื่อทำกาละย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบายทุคติและวินิบาต สารีบุตร ธรรมปริยายนี้ยังไม่เคยแสดงแก่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกามาก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะผู้ฟังธรรมปริยายนี้แล้วจักเข้าถึงซึ่งความประมาท อันหนึ่ง ธรรมปริยายเช่นนี้เราจะกล่าวก็ต่อเมื่อถูกถามเจาะจงเท่านั้น